ฝากถึงนายกประเทศไทยด้วยนะคะ เราอะเป็นตัวแทนประเทศไทย เราทำเป็นนายกประเทศไทย
สาวเขมรฝากถึงนายกรัฐมนตรีไทย ก่อนอื่นนี่ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเขมรเนี่ยในประเทศเขมรเนี่ย เรียนวันละกี่ชั่วโมงกันทำไมฉลาดกันจัง สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องล่าสุดนี้สาวเขมร ทำคลิปออกมาฝากถึงนายกรัฐมนตรีไทย หลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้ ก็มี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนกลาง ในการตกลงร่วมกันสันติภาพ นะครับระหว่างไทยและกัมพูชา เดี๋ยวลองไปฟัง อีเขมรก่อนนะ ว่าเขาฝากถึงนายกไทยว่ายังไงนะครับ
ฝากถึงนายกประเทศไทยด้วยนะคะ เราอะเป็นตัวแทนประเทศไทย เราทำเป็นนายกประเทศไทยนะ เราต้องพูดคำไหนคำนั้นนะคะ เราไม่ใช่ประชาชนธรรมดา ถ้าเราแบบพูดไม่เป็นความจริงอะ ทำให้ นายกประเทศอื่นๆเขาดูถูกเราได้นะ ว่าอ้าวนายกประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอทำไมพูดแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมพูดไม่เป็นความจริงสักคำอะทำให้นายกประเทศอื่นๆเขาแบบ ไม่ไว้ใจเราอ่ะ เขาก็เดาเอาว่าเอ้าประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างอะไรวะทำไม นะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วจังกูตามไม่ทันแล้วเขาก็คิดอย่างนั้นนะ อันนี้ฉันเองก็คิดเหมือนกัน ทำไมนายกไทยเนี่ย พูดเป็นเด็กเล่งนะข้ออ้างของคนเนี่ยมีข้ออ้างของคนอันนี้อันนู้นแต่ประเทศอื่นๆเขาไม่รับฟังนะ ข้ออ้างของคนเนี่ยข้ออ้างว่าไม่ไปประชุมเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างงู้นนะแต่ยังไงก็ต้องไปนะคะแต่ตอนนี้ได้ยินว่าไปแล้วเหรอดีแล้วไปเลยไปก็ดี
ก่อนอื่นนะครับ FC ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเขมรนี่เรียนวันละกี่ชั่วโมง อีห่าพูดภาษาไทยยังไม่ชัด เสือกสารแหนพยายามเหลือเกินนะ เขาฝากถึงนายกไทยหลังจากที่ตกลงกันกับเขมรแล้ว ให้รักษาสัญญา อย่ากลับคำ อย่าละเมิดข้อตกลง อย่าให้คนอื่นประเทศอื่นเขาว่าให้ได้นะเป็นนายกไทยเนี่ยต้องรักษาสัญญา พูดเหมือนนี่มึงนี่ฉลาดมากเลยนะ พูดเหมือนประเทศมึงนี่เก่งทุกเรื่องฉลาดมึงต้องมาสอนคนอื่น มึงต้องมาสอนประเทศอื่น มึงต้องไปบอกไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเนตมึงต้องไปบอกผู้นำมึง ว่าผู้นำมึงเนี่ยตกลงเจรจากันกี่ครั้งแล้ว ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ยังละเมิดข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย คุณคิดว่าประเทศไหนละเมิดข้อตกลงมากที่สุด ถ้าย้อนไปในอดีตนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่องอานม้า ไล่มาตั้งแต่ปราสาทตราเมียนธม เริ่มต้นปราสาทตาเมียนธมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็คือห้ามจัดกิจกรรมในปราสาทตาเมียนธม ทุกคนยังจำได้ไหมครับ ทุกท่านจำได้ไหมว่าตอนแรกเนี่ย เขมรมาจัดกิจกรรมร้องเพลงนะ ร้องเพลงชาติเขมร ร้องเพลงปลุกใจ อันนี้คือจุดเริ่มต้นในการยั่วยุก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ เขมรที่ไปร้องเพลงชาติปลุกใจที่ปราสาทตราเมียนธม มันมีข้อตกลงกัน ห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมาจัดกิจกรรมเมื่อก่อน แล้วคนที่มาจัดกิจกรรมเนี่ยไม่ใช่ประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปนะ ก็มีแต่เมียบรรดาข้าราชการในเขมร อันนั้นคือจุดเริ่มต้น มันก็เลยเกิดเป็นกระแสประเทศไทยเขาก็ไม่พอใจ เพราะว่าตกลงกันไว้แล้วว่าจะไม่ละเมิด จะไม่จัดกิจกรรม จะไม่ถือธงชาติมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ ปราสาทตาเมียนธม ในที่สุดนะครับ เขมรก็ละเมิด เขมรนี่มันยังไม่รู้นะว่าประเทศมันละเมิดข้อตกลง มันยังไม่รู้เลยนะ คือไม่รู้ว่ามันไปฟังข่าวที่ไหนมา ไม่รู้ฮุนเซนปั่นล้างสมองหรือเปล่า ทำไมความคิดทำไมดักดานขนาดนั้น ไม่รู้ ตาไม่สว่างนะครับ ดูแต่ข่าวไทย ไม่ต้องเป็นห่วงประเทศไทยหรอกครับ เป็นห่วงเขมรน่ะ ดีที่สุดแล้ว ถ้าเขมรไม่ละเมิดข้อตกลงตั้งแต่ที่แรก ไม่ต้องไปถึงมือโดนัลด์ ทรัมป์แล้ว เจรจากันนะครับ สองประเทศนะครับ JBC อะไรเนี่ยนะครับ JBC การประชุมร่วมระหว่างสองประเทศเนี่ย ไม่ต้องถึงโดนัลด์ ทรัมป์ ถ้าผู้นำเขมรฟังรู้เรื่อง คุยรู้เรื่อง ปัญหาว่าเขมรน่ะ คือปัญหาเขมรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง เปิดการประชุมเจรจาร่วมกันสองประเทศเรื่องเขตแดนไม่เคยสำเร็จสักที ไปจบที่ประเทศอื่นทุกที แรกๆ เขมรที่เริ่มต้นน่ะก็คือหวังที่จะเอาปราสาทตราเมียนธม เอายอดภูมะเขือ ปราสาทตาควาย คือจะยึดให้หมดเลย คือเคยได้เขาพระวิหารไง เข้าใจไหม คือเกมครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย ฮุนเซนมันเตรียมวางแผนไว้นานแล้วนะ ฮุนเซนวางแผนไว้นานที่จะลองโยนหินถามทางดูนะฮะ เตรียมเป็นหลายๆ เดือนน่ะ คิดว่าเอาเปิดใส่ไทยก่อนเนี่ย ไทยจะต้องถอย ปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ทหารไทยต้องไม่มี คือจะยึดให้หมด มันไม่ได้เป็นเหมือนเขาพระวิหารนะ ศาล ICJ ไทยก็ไม่ต้องไป ไทยไม่ได้ให้ค่าศาลโลกด้วยซ้ำ ไทยถอนนะครับ ไม่ได้ทำตามเกมฮุนเซนนะครับ แรกๆ ก็มีอาวุธสนับสนุนจากจีนนะครับ BM-21 นะฮะ เอามายิงตุ้ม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 นะครับ การประชุมที่มาเลเซียเนี่ย ประชุมอาเซียนนะ ไม่มีสีจิ้นผิงเนี่ย ทุกคนคิดดูนะครับว่ามันมีอะไรแปลกๆ อยู่นะ แล้วอีกอย่างนี่คือโดนัลด์ ทรัมป์มาเป็นคนกลาง สีจิ้นผิงไม่ได้มาสังเกตการณ์เลย แสดงว่าสีจิ้นผิงเนี่ยคิดอะไรอยู่ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยนะครับ สำหรับผมนะ ผมมองว่าประเทศจีนนี่อาจจะแบบว่าเคืองนะครับ เคืองนิดๆ ที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับว่าจีนเนี่ยไปเยือนมาเลเซีย ไปเยือนเวียดนาม ไปเยือนเขมร อ้อมนะครับ แต่จีนไม่ได้มาเป็นคนกลางอะ คิดดูว่ามันต้องมีอะไร ผลประโยชน์มันไม่ลงตัวหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่โดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเป็นคนกลาง ผมว่าเหมาะสมแล้วนะ เหมาะสมแล้ว ถ้าตกลงว่าสันติภาพก็คือสันติภาพ เขมรต้องถอนกำลัง เขมรต้องเก็บทุ่นระเบิด เขมรต้องไม่ละเมิดข้อตกลง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมว่าดีนะ แต่เรื่องการเปิดด่านนะครับ อย่าเพิ่งไปแตะ อย่าเพิ่งไปยุ่ง ผมว่าพี่น้องคนไทยเกิน 80-90% ยังไม่เห็นด้วยในการเปิดด่าน เพราะฉะนั้นเขมรก็คาดหวังนั่นแหละนะครับ เขมร แรงงานเขมรก็คาดหวังว่าเปิดด่านเนี่ยจะต้องได้เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย อย่าพึ่งนะครับ ไม่มีทางที่จะเปิดด่าน ณ ตอนนี้ คุณอนุทินก็ไม่กล้าเปิดด่าน ผมมองนะครับ อันนี้เรื่องเจรจากันเรื่องนี้เนี่ย เรื่องสันติภาพก่อน แล้วค่อยมาคุยกันอีกเรื่องอื่นๆ อีกเยอะนะครับ สำหรับเขมร นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ